วิเคราะห์ข่าวเข้มจับประเด็นข่าวข้นกับสนธิยานชื่นฤทัยในธรรม
การเปิดประเด็นของนพดลปัทมะที่ปรึกษาทักษิณโฆษกส่วนตัวทักษิณทนายของทักษิณแม้จะอ้างว่าเป็นการพูดเป็นการแสดงความเห็นส่วนตัวทักษิณไม่ได้เกี่ยวข้องแต่เชื่อหรือครับว่าทักษิณจะไม่เห็นด้วยจริงๆเพราะฉะนั้นท่าทีของนพดลในครั้งนี้ก็คือท่าทีการรุกอีกครั้งหนึ่งของทักษิณที่จะต้องเดินหน้าในการทวงทรัพย์สมบัติคืนและกลับเมืองไทยโดยไม่ต้องรับโทษท่าทีอย่างนี้เมื่อหันกลับดูกับรัฐบาลที่กำลังประสานกับทหารเสนอบทบาทต่างๆในการเชื่อมโยงกับกองทัพให้ร้อยตำรวจเอกเฉลิมเป็นประธานในการปราบปรามเว็บไซต์หมิ่นสถาบันก็ดูเป็นท่าทีที่ต้องการบอกใจฐานอยู่ซึ่งนั่นน่าจะนำไปสู่การนำเสนอพรบนิรโทษกรรมเพื่อการปรองดองและก็คลี่คลายทุกฝ่ายเพื่อให้สอดคล้องกับข้อเสนอของนพดลนั่นเองนะครับสนธิญาณชื่นฤทัยในธรรมรายงาน